สวัสดีครับผมก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้เรามาพูดคุยก่อนแข่งนะครับผมแมนซิตี้ไปเยือนนิวคาสเซิลที่สนามเจมส์พาร์คนะครับผมวันนี้มาดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับผม ตอนนี้แมนซิตี้อยู่หัวตารางแข่ง 5 นัดเสมอ 1 นะครับผมเก็บไป 13 คะแนนนิวคาสเซิลแข่ง 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับผมเก็บไป 10 คะแนน สถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุด เป็นแมนซิตี้เก็บชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลได้มากกว่านะครับผม มาดูสถิติการเจอกันนะครับ Head to Head เป็นฝ่ายแมนซิตี้นะครับผมเก็บชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลมากกว่าเพียงแค่ 5 แมตช์เท่านั้น ถือว่าค่อนข้างจะสูสีในระยะหลังๆนะครับผม มาดูนักเตะ 11 ตัวนะครับผม แล้วก็นักเตะที่บาดเจ็บที่คาดว่าจะไม่ได้ลงแน่นอนนะครับผมมีเควินเดอบรอยน์ นาธานอาเก้ แล้วก็รูบินดิอาร์ตนะครับผม บ๊อบนะครับผมที่เจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับผม 4 นักเตะที่ถือว่าเป็นทีเด็ดของแมนซิตี้แต่คาดว่าจะไม่ได้ลงแน่นอน มาดู line up 11 ตัวจริงที่ว่าน่าจะได้ลงในวันนี้นะครับ ก็มีอเดซอน อาคันจี้ รูบินดิอาร์ต กาดิโอ โรดี้ โดกู โควาซิต ลูอิส ซาวิโย กุนโดกัน ซินวา แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมวันนี้ที่จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลทางฮันดิแคปก็ต่อให้ 1 ลูกนะครับผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับสกอร์ขนาดนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้คิดว่า 3-0 น่าจะเอาอยู่ แล้วเจอกัน 18:30 น.ที่สนามเจมส์ปาร์คนะครับผม เจอกันเย็นนี้ครับ